ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับรองคู่เอกของรายการศึกชูเจริญมวยไทยบวกเชฟบุญธรรมครับประจำวันจันทร์ที่ขออภัยครับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบกรกฎาคมครับ โดยชูเจริญระวีรามวงศ์และก็เชฟบุญธรรมภาคโพครับร่วมกันจัด มาดูทางด้านของเทพทักษิณ ส.ศรสิงห์นะครับดาร์บี้ไฟแดนใต้สตอเดือดเจอกับนักชกรุ่นพี่ครับวีระชัย ววิวัฒนานนท์ ไพฑูรย์กบกลางกรรมการผู้ชี้ขาดครับ ยกสามครับปล่อยตัวมานี่วีระชัยต่อ ห้าสี่ ฮะ เทพทักษิณต้องบด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับเท่ากันครับ ความหนุ่มความสดนั้นอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเทพทักษิณครับ กระดูกมวยประสบการณ์มวยอยู่ที่วีระชัยเรียกว่าเป็นนักมวยที่เจ้าเล่ห์นะครับจอมถีบหน้าอีกคนนึงเลยครับ เดินอัดด้วยแข้งขวาครับเทพทักษิณเจอแข้งซ้ายของวีระชัยตั้งแขนเสียบเข่าขวามาครับเทพทักษิณครับฟันศอกเตะขวาครับ นี่ครับบดเข้าไปครับ มวยจอมฝีมืออย่างโอ้ยแต่ว่าแข้งนี้สวยเจอเทครับ มวยฝีมือดีๆอย่างวีระชัยนี่ เนี่ยครับต้องบดเข้าไปครับอยู่ห่างไม่ได้ ยืนคุยกันนี่โดนวีระชัยเตะล่อเป้าครับ เตะหลุดได้แข้งขวาครับเทพทักษิณ ไม่ยอมให้ขึ้นคอครับไล่แขนดีครับทางด้านของวีระชัย ตีไม่ได้ก็ป้องกันไว้ก่อน กรรมการแยกออกมาเทพทักษิณครับต้องเดินแล้วครับ ต้องใช้ความสดบทความเก๋าครับ เตะซ้ายครับ เสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาครับ ในก็ตีได้ไม่ถนัดครับตอนนี้ เดินต่อครับเทพทักษิณ ถีบ ตีเข่าขวาครับ เนี่ยครับตั้งแขนแทง เนี่ยครับไล่แขนไม่ดีมากครับวีระชัยครับ หมดยกครับหมดยกที่สามครับ อืมไม่ได้ตีง่ายๆครับ ยกที่สี่ครับ วีระชัยต่อ สองหนึ่ง ครับ ต้องพยายามให้มากกว่าเดิมครับเทพทักษิณครับ เตะขวาครับ วีระชัยซ้าย เทพทักษิณเตะขวา ดักแทงซ้ายครับวีระชัยครับแล้วในไม่ยอมให้เทพทักษิณตีครับดูครับ ฮุกฮุกซ้าย แล้วก็ยกยกซ้ายบังครับ เอาเนี่ยครับจังหวะ เสียหลัก เดินต่อครับเทพทักษิณครับ โอ้เดินเข้าไปเจอแข้งเกี่ยว ถีบขวาไปครับวีระชัย ชกด้วยมันสมองนะครับ ดูครับ จุกจิกชกยากครับวีระชัยนี่จอมเจ้าเล่ห์เลยครับ เตะขวาครับเทพทักษิณ แข้งซ้ายเจอซ้ายของวีระชัย เสียบขวามามีปัดข้องปัดขานะครับ ตีเข่าซ้ายดูฮะ เหนื่อยฮะ โยนเข่าขวาครับยังไม่หมดความพยายามครับเทพทักษิณครับ แทงเข่าขวาครับวีระชัย แล้วก็เนี่ยครับตีลำบากครับ วีระชัยนี่จากสตูลนะครับโอ้โห แม่ถีบดอกนี้ หมดสภาพนักศึกษาไปเลยครับ เดินไปเจอเตะซ้ายถีบขวาไว้ เตะขวาครับ งัดศอก เนี่ยครับมวยเดินมวยถอยแต่ว่า เดินแล้วทำอะไรไม่ค่อยถนัด มั่นใจครับทางด้านของวีระชัยแล้วก็สุดท้ายครับสบายๆครับยกห้าคุมอยู่แล้วก็ชนะคะแนนไปครับวีระชัย ววิวัฒนานนท์ครับ